คุณธนศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีกรมชลประทานท่านก็บอกว่าตามข่าวแล้วก็ตามสถานการณ์จากกรมอุตุอยู่เหมือนกัน
ครับ อืม
นะคะล่าสุดตอนนี้ก็มีการคาดการณ์ว่า พอฝนจะตกต่อเนื่องแบบนี้
ครับ
จะทำให้ประเทศไทยเรามีฝนตกแล้วก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้แล้วก็จากสถานการณ์ฝนตกหนักสะสมในช่วงที่ผ่านมาก็ส่งผลให้มีปริมาณน้ำท่าเนี่ยไหลลงสู่แม่น้ำสายหลักทำให้ระดับน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยามีปริมาณเพิ่มสูงขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็คาดการณ์ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนถึงวันที่สิบเจ็ดกันยายนกรมชลประทานค่ะจะเพิ่มอัตราการไหลอีกไม่เกิน สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็จะเป็นยังไงบ้างจะส่งผลให้ระดับน้ำด้านท้ายเขื่อนเพิ่มสูงขึ้นคือจากเดิมนะคะเพิ่มขึ้นจากเดิม
อืม ครับ
สี่สิบ สี่สิบถึงหกสิบ เซน
อา
สำหรับพื้นที่เสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวังระยะนี้ได้แก่กลุ่มน้ำลุ่มน้ำเจ้าพระยาตั้งแต่สุโขทัยลงมาค่ะท้ายเขื่อนเจ้าพระยาก็ได้แก่อำเภอบางบานบางไทรเสนาพื้นที่นอกคันกั้นน้ำก็คลองโผงเพงจังหวัดอ่างทองคลองบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตำบลหัวเวียงอำเภอเสนานะคะตำบลลาดชิดตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพและก็สมุทรปราการค่ะน้องต้น
ครับ อา อืม ต้องระมัดระวังเรื่องของน้ำเหนือที่อาจจะไหลลงมา
ค่ะ